วิธีสลับภาษาไทยเป็นอังกฤษ อังกฤษเป็นไทย จะมีขั้นตอนอย่างไร เรามารับชมกันเลยครับ เราจะมาตั้งค่าปุ่มตัวหนอนกันนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราไม่สามารถกดปุ่มสลับภาษาได้นะ นี่ครับ เวลากดไปมันจะเป็นตัวหนอนอย่างนี้เลย ซึ่งถ้าเกิดเราไม่ได้ตั้งค่าเนี่ย มันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค เราไปดูวิธีทำกันเลย ให้คุณไปที่ตัว eng ด้านขวาล่างนะครับ ตรงตัวภาษาอังกฤษ กดคลิกไปหนึ่งทีครับ ให้เข้าไปที่ Language ครับ มาหน้านี้ให้เลื่อนเมาส์ลงไปเรื่อยๆครับ จนเจอคำว่า Keyboard Setting เมื่อเจอแล้วกดคลิกเข้าไปครับ เลื่อนลงมาอีกหน่อย จะเจอคำว่า Advanced Keyboard Setting ก็เข้าไปเลย ตรงนี้ให้เข้า Language Bar Option จากนั้นมันจะมีแถบเล็กๆนี้ขึ้นมาให้ดูนะครับ ให้คุณมาที่ Advanced Key Setting อ่า เมื่อมาหน้านี้แล้วให้คุณกดไปที่ Change Key ครับ กดเข้าไป อ่า มันจะมีอย่างนี้นะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ ให้คุณติ๊กไปตรงนี้ครับ ด้านล่างสุดครับ มันจะเป็นตัวฟันหนูนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ไว้ที่เดิมครับ ไว้บนสุด จากนั้นกดโอเค กด Apply กดโอเค อันนี้ก็ X ออกไปเลยครับ ไม่ได้ใช้แล้ว อ่า เราจะมาลองเปลี่ยนภาษากันดูนะครับ ให้สังเกตมุมขวานะครับ ว่ามันจะเปลี่ยนหรือไม่ครับผม เดี๋ยวผมกดตัวหนอนให้ดูครับ นี่ครับ มันก็จะสลับไทยอังกฤษให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็อย่างนี้เลยครับ ไม่ยากเลย เราก็สามารถค้นหาข้อมูลได้เลย อ่า ตอนนี้ก็สามารถใช้งานได้เป็นปกติแล้วครับ อ่า สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ทางเราด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ